ยังเป็นเผาเด้อ
สบายดี คุณผู้ฟังที่เคารพรัก
พอดีมืออีแม่บ่วะ
อิหยัง
นี่แหละ
อุ้ย สบายดีพี่น้อง แกะเอาไปกูวะ
พี่น้อง อันนี้จะเป็นของขวัญวันเกิด ใส่แม่ใส่ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ดูค่ะ โอ้ย ใส่ได้ อันนี้ให้คุณแม่ใส่เลยนะคะ เป็นของขวัญ เพิ่นว่าของขวัญให้สาวเอื้อยเด้อจ้า ของขวัญวันเกิด นี่ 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 ล้างบักง่ายน้อง กะดีตัวกูจะสิได้เล่นแน่ สั่งเองได้เค้กอะไร คุณแม่นะจ๊ะ
เอากระโตกมาดู ไปแตกมาพร้อมเด้อ หน้ามะพร้าวบ่ ไปผม ไปเบิ่งกล้องดู อยู่กล้องด้วย เอาใส่จานเด้อ ไข่แกนนี่แม่นะ
อาจารย์
จานนอกกูมีอยู่ วันกงวันเกิด วันกงวันกิน
เบิดกลับไปเอาใหม่ติ
หันกล้องออกไป ให้ก็ได้มาจับกล้องกูนะ ให้แม่มินมาจับ
คุณอา
เออ เค้กนะ
อามิน
ไปส่งหลาเด้
จับกล้องให้อาเนี่ย
บอก เดี๋ยวไว้พอหาส่งหลาก่อน
เอามาจับกล้อง เอาจับกล้อง
บ่เห็น บ่เห็น
ไก่น้อย ไก่น้อย บ่เห็นแต่
เนาะ อย่างนี้ได้
บ่เห็นแต่เฮิงเลยไก่น้อย
สาวเอื้อย
กินเค้กบ่
อันนี้ อันนี้นี่
ไป ไป
เอามาจับกูแน่
กด กด ไม่ได้กด
ลูกท่อนสู ลูกท่อนเซิร์นลูกแน่ นั่งกินก่อนหมู่
ย่างเลยเนาะ
เก็บตัวนั้นไปแล้วก็ไปนั่ง
แม่ จับให้แม่นะ
สบายดี
ให้แม่เบิ่งจอ
หลังไมค์
เค้กเป็นก่อนไปเลย
พี่น้องเอ้ย กล้องกูไปสักทีนะ
ล่างปลาตัวนี้
เกียร์สิเป่า
ปลาที่เป่า
ปิดไฟเด้อ ปิดพัดลม
เอาสิเมือจังหันแต่ละเทื่อนะ เอาขึ้นมาเอิ้นนะ นางยังนอนอยู่
ฟังเอา
เออ จังนอนลูก
ถ่าย
เจ้าเลี้ยงดีโพด
โอ้ย ไม่
นางกับเมือน้ำลัง
กับสบายดีเด้อ
จะลืมตื่น
พี่น้อง
นอนในกระท่อมในจนตะเวน
ขายหน้าขายปืนแล้วพี่ไอ้ ตูดกินจนส่งสิคะอัด
6 โมงตะเวน
มา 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 เอ้ย
นี่นะ ข่อยว่างไว้ใน
รีบทำพิธีมาแล้วมันทั่ว
เอา 50 บาทแล้วเท่าเลยเนาะ
ขาดเบี้ยก็บ่ได้สิลอย
ลุกแล้วเบียร์สองขวด
เอาข่อยมันแล้วซะ
โอ้ ร้านสิกินเอา
แฮป
พอได้พอได้เพิ่นซะ
เอาลองนะแม่ไปสิลอง
ไม่เลย ทู
กันดี
ยังวะอีเอื้อยลองอีเน็ตก็ลืมคือกันเลย
นี่ร้อยบักแว่นทั้งขางนะ
เอาแบบไวบ่
วันเกิด
เอาแบบไวรถมาเลย
To you Happy birthday มีแต่กูลงกับบักอ้วน
อันนี้บัก
พี่ก็มาลองกันเลย มาใหญ่โอ้ย
แม่
Happy birthday to you.
บักอ้วนนะจินตนาการว่าเป็นวันเกิดตัวเองเลยนี่
เสียงดังกว่าหมู่
จินตนาการว่าวันเกิดนาง
ยังเข้ามายังเป่าแล้วก็ให้นางเป่าแน่
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
มาแล้ว มาแล้ว
Happy birthday.
มาเป่าน้ำเป่าเลย
Happy birthday to you.
เป่า เป่า นึกก่อน
อันนั้นแม่มาเป่าน้ำเป่าเอื้อย
อธิษฐานคิดแล้วแพ่ง
แพ่ง กินเค้กบาดนี้เฮ้ย เอาแนวมาตักเค้ก
มา มา แม่ใหญ่สอนก่อน
เฮ้ย ไปแนวตักเค้กไป
หรือจะให้ผู้นี้ผูกก่อน
บ่แล้วให้แม่ใหญ่สอนก่อน และเราเป็นผู้พาเว้าพาว่า
เออ
ไว้ว่าก็ได้นะ
เออ ไผว่าก็ได้นะ
บ่ได้แล้วแม่ใหญ่
แม่ใหญ่พาเว้าพาว่า
มา
ใช้เงิน 5,000 น่ะ มา
เงินใส่กันเด้อ
เจ้ ตอนมันน่ะ
เอาบ่หลายเด้อ
ป้า ต้นแม่ใหญ่ยกกระเป๋าเลย
เอาบ่หลาย
พวกออกมาแล้วอะ
ใส่ลายเด้อลูกสาวเจ้า ไปเด้งไป
โอ้
เด้านำกัน
สิได้ผัวบ่ได้จักเทื่อบ่
จ้า แบ่ง
เอาใบใหญ่ก็ได้
มา ไปหาแนวมาตัดเค้ก
ตัดเค้ก เนี่ยตัดเค้กกับจานแล้วเดี๋ยวพ่อผมใส่เลยนี่
ของแม่ก็ได้
เออ
เนี่ย
เอานี่ เอาใส่น้ำกันก็ได้ นี่ นี่ เอาใส่น้ำกันนี่ก็ได้
ปิดด้วย อันนี้มันสุกแล้วเบิดแล้ว
จะผูกใส่แขนบ่
มาเลย
แขนมันก็ได้
ก่อนแม่กวดก่อน
ใส่อยู่แล้ว
แห่งลาย
มาไก่น้อยครับ ไปเลยเด้อ ไก่น้อยครับ ไปแล้ว
มาแม่สิกวดให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตกไปสักของเว้นขึ้นมาเจ้า บ่ให้มาเผา บ่ให้มันมาเฮียง เพิ่นสิกวดให้เจ้าใส่มีเมี่ยงปานแก้วปานแหวน เพิ่นเนี่ยกวดมือจบมือแม่
มื้อนี้ไล่ลงน้ำเลยแล้วว่า
มือห่างมือมีเงินเศรษฐีเงินล้าน นั่งในบ้านมีแต่เงินแต่ทองเด้อ
สาธุ
มองเงินฟองเป็นหมู่เด้อ นี่แหละ แต่ขอมาเว้น
ผู้มาผูกก็คือกันเนาะ
เขาผูกไปเจริญคือกัน
ของคุณอาวได้เลย
ไปเลย
20,000
มาเลยแม่น่ะ
เออ
โอ้
คุณอาวได้
ของคุณอาว 30,000
หายกว่านี้ หายกว่านี้
ทอนบ่ว่าเฮาก็ได้
แล้ว
ลูกแตกจาก
วันเกิดแล้ว
ว่าอามึงอย่าทอนเลย
ล่า
สุด บ่ให้แล้ว บ่ให้เลยบ่ ทอนใบซาวสองใบ
แล้วมีคน
ใครตีน้องมีใบห้านี่ใบหนึ่ง
บ่แล้วทอนใบซาวสองใบปะเอื้อย
ทอน 29,000 น่ะ
นี่แหละ ให้หุ่งเฮืองเรืองเหลือมากุ้มพ่อกุ้มแม่กุ้มเอ้ยกุ้มน้องให้เจริญ
สาธุ
เด้อ เงินบ่อยขาดทง เงินดงบ่อยขาดไถ เงินบาทละเบี้ยเต็มตู้อยู่กระเป๋า เจ็บน้ำหัวน้ำเก้า มันเศร้ากะบาท อันนั้นขาดแต่มื้อนี้วันหน้าเจริญ ห่างมีแต่มีแต่สา
ธุ โอ้ย
ลุง
เนี่ยมันดี เพิ่นเว้าบ่ได้ มีแต่เมียคนเดียวได้ทางนี้นะ มีแต่แยกไว้ทางนี้
อันนี้ก็สิเป็นข่าวสาวอีให้พี่น้องเอ้ย
แยกเพิ่นแล้วเนาะ
จบมื้อนี้
แยก
เข้าแม่นบ่
ปากกระตัดน้ำไฟ
มันบ่ได้ไปเที่ยวดอกลุง บัดนี้งานเบิดแล้ว
แค่เน่าแหละ
มันจะลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะ
จะลงไฮ่ลงนา
อยู่ดีมีแฮง
แม่น
อายุวรรณะสุขะพละ หมั่นยืน หมั่นยืน
แฮงก็เจริญเลยเนาะ
เอา
เอา
ดีมีแฮงให้เจ้าโชคเจ้าลาภ
มีแต่โชคแต่ลาภเด้อบาดนี้
ไปทางใต้มีคนดีแบ่งให้ คนใบ้แบ่งปันได้ ปากน้ำไผก็เป็นเงินเป็นทอง
เงินไหลกองทองไหลเข้าโฮมเจ้าผู้เดียวหมดทุกคน
เนื้อใส่เนื้อใส่ดิ
ให้เป็นเศรษฐีในข้ามวันข้ามคืนโลด
ถูกแล้ว 3 ปีเป็นเศรษฐี 3 ปีเป็น
เด้อ อีหล่าเด้อ คุณอาวผูกแขนหักจับแขน
หล่า
สิได้ผัวกับบ้านนี้แหละ
ขาดอีก
ให้ได้ใหญ่ได้ยาวเด้อล่ะเด้อ
สิเป่ากู
ว่าผู้ฮู้สู้ผู้มาหมื่นน่ะตู้กินอยู่เลยค่ะ
สิเป่าสั่นกูด้วยคือแค้นกูสิบ่เอาได้
โอ้ยบ่เอาได้ ได้ใหญ่ได้ยาวได้แล้วแม่
ได้ใหญ่ได้ยาว ขาวจวกลวก
อ้วนผูกแขนให้แม่เอื้อยนะแม่
เป็นกำลังใจนะ
ขาวจวกลวกปานหยวกกล้วยเลย
แล้วผูกแขนให้แม่เอื้อยนะ
แกง
ผูกเอาบักละ หน้าผายผูกแขนก็ยังอยู่นี่
มาไป
เอาผูกเอา
ให้ไอ้อ้วนผูกแขนให้
อ่ะ อ้วนผูกให้แม่เอื้อยบ่แล้วเลย
มาใส่เงินนะ
กำลังกินเค้ก กำลังกินเค้ก
นี่ๆ เอาเงินนี่
เอาเงินใส่ เอาเงินให้เอื้อย
เอาเงินเจ้านี่
บักละ
เงินเจ้า
เดี๋ยวทากินเค้ก ทากินเค้ก
โถ เงินไอ้อ้วนผูกแขนให้แม่เอื้อย เออ แม่สิตัดให้ลูก
เอ้ย ลูกมาตักสักตักลูก
แม่สอนผูกแขนให้
เออ
โอ้ย น่าจะกิน
ฮะ ยังหลายเส้นอยู่
เจ้าเอื้อย แม่เอื้อย
เอื้อย
ยาวโพด
ก็สิมากินเค้กก็ได้อ้วนเอ้ย
จังมันแม่บ่แล้ว จังไปตัดเอา
ก็จิ้มก็ได้อ้วนเอ้ย
ดึงได้บ่
ได้
ใช่ ผูกแขนให้ค่ะ
ว้าวนะแม่ บอกแม่เอื้อยนะแม่ อวยพรให้แม่เอื้อย
ให้ได้พ่อผู้ฮู้ ได้พ่อผู้ร่ำผู้รวยเด้อ
อวยพรให้แม่เอื้อยนะแม่
เอา
ขอให้แม่เอื้อยได้ผัว
พยาธิได้ที่กินน้ำแกงบ่ให้แม่ยังมากัด
เลขก็ได้ 03 05 ออก 04
เว้นตกของข้าตายไปเด้อ ขอบ่เว้นขึ้นมาจะไปอ่ะ
ออกโครงการ
หายจะบอกละ
เขาอ่านบ่ได้ 04 แต่บ่อ่านทางบ่ซื้อ
เขาอ่านแต่
03 05
2992
04 บ่ได้อั้นบ่แม่นบ่
บ่ได้อ่านบ่ซื้อ
หายก็มีดีกว่าเขา
อ้าว ผูกบ่แล้วสู
ไม่ต้องซื้อเสียเงินนี่
แล้วสิผูกแขน
ฮะ
ซื้อแต่ 21 บ่ได้ซื้อ 31 ก็มันซื้อก็ได้
ที่เจ้าคาย
เขามั่นใจ
ขึ้นมาได้เจ็บบ่ ขึ้นมาได้ท้องเปล่าบ่เจ้า
1221 นะ
ล่าสุดอีแม่ลืมโบส
แล้วอยู่นำพ่อนำแม่
โอ้ย
ใหญ่เพียงลุง สูงเพียงป้า โตตนโตเจ้าให้กล้าคือตะเวน ให้เจ้าเย็นคือน้ำเด้อท้าวเด้อ ให้ข้าเจ้าข้าคือปูน ให้พ่อแม่ได้เพิ่งพาราศี ให้ใจมาเจ้าบ่เรียนเขียนอ่านเป็นครูบาอาจารย์ในพระเด้อ ให้รุ่งให้เรืองให้เจริญ มีอายุ
โอ้ย มันแห้งกระเปื้อนแล้ว สะคอนมันอาบน้ำแล้วเหรอได้
เจริญ เจริญ เฮ็ดหลายมื้อ
สาธุ สาธุ
เบิดระบบ
ได้คือป้าเอื้อย
สะคอนผูกแขนเอาหลานแน่
ผูกกับผูกกับผ้าไอ้ซื่นละ เออ
ได้ก็ได้นะ ได้ก็ได้
ปีนี้บ่มีหยังให้เนาะ โตไผโตมัน เศรษฐกิจบ่ดี
โอ้ย ชานมกินมึงดู
เมื่อวานนี่ก็ซื้อหมูกระทะไปหมด 300,000 นะจ๊ะ
ปีแล้วนี่ข่อยยังจื่ออยู่ได้ 10 บาทอยู่พุ้น
ให้กดนี้ ให้กดนี้ ดีกดเขา ดีกดเขา
ดีกว่าเขา มึงถึกเด้า มึงถึกเด้า
ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นยืน ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง สมดังปรารถนา
ให้มันว่องมันไวแน่ ให้มันว่องมันไวพร้อม
ใส่ยังไงลูกไว้เนี่ย
อยากได้ตัวนี้บ่ลูก
อีเอ้ย
เอาแขน
เอื้อยก็นั่ง
ระวัง ระวังหลานอันนั้นเด้
วันเกิดกูก็จัดแล้ว จะมาผูกอะไรอีก มา
ให้แม่ใหญ่ปาดให้ลูก
อย่าซึ้ง
มาแล้วแม่ใหญ่สิปาดให้
ปาดโธ่ เป็นล้าน เสือคอขาดต้องมาเพิ่ม
ข้างซ้าย อ่ะ
ผูกข้างซ้ายผัวมาได้
ผูกแขนซ้ายผัวมา
ว้าวแม่
ผูกแขนซ้ายผัวมา ผูกแขนขวาผัวอยู่
แม่น
ผูกกัน เออ
เด้าเด้าหน้าเวทีก็บ่เอาเด้อ
ขบูแก้มขี้กินกับพริกกะฮะเก็บ
เออ ขอให้มึงได้ผัวร่ำผัวรวย
มาเป็นนายอยู่บ้านนี่แล้ว ปาก
ผัวดีผัวดี ร่ำรวย
นอนตื่นเดิก
บ่ช่วยจักเทื่อได้หล่ะเด้อ
ปาดทอด
จะได้มงกุฎ
ไปจานมาลูก
ยังบ่ได้เบิ่ง ยังมงกุฎ
นี่สิปาดมาให้เจ้า
ข่อยบ่มาเห็นเนาะ
สาม
สอง บ่เห็นเนาะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด
เป็นอันนี้อยู่แล้ว กินได้อยู่
ตั้งกินได้บ่ตั้ง ปาดได้ร้อย ปาดได้บ่แม่นบ่ปาด
ปีแล้วนี่
แสดงแปดมงกุฎ เก็บไว้ก่อนนะคะ
เลย
ยัง
บ่แม่นโทรนำไปผูกติแม่
บ่
พี่น้องป้องปาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ
เออ แม่ใหญ่สิปาดให้ลูก
มื้อนี้งดรับกิจนิมนต์
อีเอื้อย
อันนิมนต์ได้แม่
อีเอื้อย เอามงกุฎมาให้พ่อกับแม่มึงแหละ ให้เขาเมือนี่
ก็ให้กูได้แป๊บ
ห่วงได้สะ
ไม่งั้นรับก่อน
โอ้ มันสิสมมา มันสิสมมาพ่อกับแม่
นี่ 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 เอาไปกินกับอีพ่อ
ไปหลับไกลๆแม่ อีแม่อย่ามาเปิดลำโพงเลยนี่ ลูกแม่ โอ้ย
ไก่น้อย ไก่น้อย
ฮึบ ให้ยักษ์ไก่
ปลดหมวกกว่าพ่อก็ได้เนาะ จังหน้าตาเป็นจังใด
จำมือสิความแล้วเนาะ
ปลดหมวกแล้วเอาตัวนั้นซุบใส่ละ
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดสาวเอื้อยนะคะ อายุครบ 27 ปีนะคะ
27 แล้วบ่
27 แล้วนะพี่น้อง
นี่ก็
โอ้ย สัว
เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าแล้ว
อ้วน
มาเอาไปก่อนหน่อยเฮ้ย
ไก่ไก่
นางกับสมมาพ่อกับแม่นางพี่น้อง
ไก่น้อย
เรียบร้อยเค้ก
รวยจะถูกเจ้ามัน กินเงินได้ขึ้น คำในคำ
เออ นี่แหละคือสิ่งที่แม่ปรารถนา
ความเจ้าปรารถนาก็ได้
เป็นองค์พรหมไทยให้ลูกต่อไป
ได้ผัวร่ำผัวรวยอย่าลืมหมาหนาวเด้อ
แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ลืมพ่อลืมแม่มันนะพี่น้องเอ้ย เฮาพี่ได้บอกให้มันนะ เซิญพ่อเซิญแม่มันมา
ป้าเอื้อย มุงเธอน่ะ ฉันให้ลุงกับป้าเมือแล้ว ย่านทางเมือ
เดิกเลยเนาะ
เดิก
หลายทั้งคุณอาวคุณอาเด้อพี่น้อง
มีแฮง
เอาไปเบิ่งผู้แยงลูกผู้ขาก็ได้ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อ
แล้วบ่ได้อยากเอาลูกเราเมือบ่เนาะ บ่ แล้วบอกกูด่ากูป้อยอยู่ก็ได้ แบบ
ด่ากัน
ทั้งกูสับกูเขก
พ่อถ้วนสองกับแม่ถ้วนสอง จักสิว่าแม่นหยัง เอาโลด
ทั้งด่าทั้งป้อยแบบ
ป้อยก็ได้
บ่ให้เว้า
ตามใจเลย
ก็แม่นบางคนน่ะมันบ่อยู่แล้ว
อันนี้นะให้
อันนี้
แม่ว่านี่ เออ มอบให้ป้ากับลุง
บอกตามตรงเลยว่า อีเอื้อยนี่มันถืกเฮาด่าแบบทั้งเจ็บทั้งแสบที่สุดกว่าหมู่ มันแบบโดนหั้นนะ โดนหนักกว่าหมู่ โดนหนักกว่าคนอื่นอีก แต่มันทน
เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อลูกเอ้ย ทั้งคุณอาวคุณอาผู้พาหาเฮ็ดพาหาก็ได้ ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย ให้เจ้า
สาธุ สาธุ สมพรปาก สาธุ สาธุ
ทั้งสองก็ได้ ผู้เบิ่ง
สาธุ
พ่อถ้วนสองแม่ถ้วนสองให้หลานนั่นแหละ
บ่คักบ่แน่ก็ป้อยเอาโลด
เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลด
ป้อยอย่างเดียว
ทั้งป้อยทั้ง
ตามใจโลด เอาไว้ เจ้าเป็นผู้เบิ่ง
สารพัด
ก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุ
ร่ำให้รวย